สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถกระบะสวยๆมือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆคัดมาฝากสมาชิกนะครับคันนี้สวยมากครับรถเดิมสภาพไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับจัดทรงลงล้อมาให้ครับสุดคุ้มเลยครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงกับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับตัวสูง Highlander เครื่อง สองพันสอง ดีเซลนะครับตัวนี้สภาพงามๆครับไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับรถสวยๆใครที่ชอบสีสันหน่อยนะครับคันนี้สภาพงามๆเลยครับ แต่งมาให้แล้วนะครับรถสวยไม่เคยชนเลยนะครับน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับหน้าเดิมท้ายนะครับจัดทรงรองล้อมาครับงามๆใช้กันได้ยาวนะครับแต่งให้แล้วครับแต่งไปเกือบ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับได้ราคากับสภาพคันนี้ไปนะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บทำอะไรนะครับกับ Mazda บี ที ห้าสิบ มือเดียวป้ายแดงตัวสูงนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับราคาสภาพต้องบอกว่าแจ่มเลยครับในราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับใครจะผ่อนก็ ห้าถึงหกพัน โดยประมาณนะครับผ่อนเอาไปใช้งานขับหล่อๆเลยครับคันนี้สวยๆนะครับราคาสภาพลองเช็คในตลาดก็ได้นะครับคันนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อยสวยๆขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับจะชอบและถูกใจหรือเปล่านะครับกับรถสวยๆคัดเกรดพรีเมียมมาให้เลยครับเครื่อง สองพันสอง ดีเซลนะครับแล้วก็ใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับกับรถดีๆคัดและเช็คมาแล้วครับกับปี สองพันสิบสาม นะครับใครชอบ Mazda นะครับก็จะได้สภาพได้ราคาได้ปีนะครับเมื่อเทียบกับค่ายหลักๆแล้วก็รับรองว่าถ้าใครมาทางนี้เข้าใจรับรองว่าคุ้มครับโดยรวมรถสวยสมบูรณ์ครับคันนี้ไม่เคยชนครับก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะนะครับแล้วก็เป็นกระบะแคปขึ้นลงสะดวกสบายอยู่ครับเอาไปใช้งานนะครับกับราคานี้สภาพนี้สีต้องเรียกว่างามครับถ้าใครชอบแนวสีสันหน่อยนะครับน้ำเงินดำแบบนี้ถือว่าแจ่มจริงๆนะครับลงล้อมาสวยๆติดสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับกับรถสวยๆโปรโมชั่นงามๆคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดให้เราเช็คให้นะครับที่เหลือสมาชิกก็ทำหน้าที่ตัดสินใจเพียงเท่านั้นนะครับมือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับรถสวยจัดทรงมาแล้วนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนครับนี่เลยครับกับทรงแบบนี้นะครับจัดมาให้เรียบร้อย สติกเกอร์ก็เจ็ดมาให้เรียบร้อยนี่เลยครับสวยมากๆนะครับตัวยกสูงแท้ดีเซล สองจุดสอง เกียร์ธรรมดามาชมมาเช็คนะครับมินบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยสวยมากครับคันนี้ฝากไว้พิจารณานะครับท่านกำลังหากระบะและแบบเน้นสีสันเลยนะครับคันนี้น้ำเงินดำครับแจ่มมากๆสวยจริงจังนำไปใช้งานต่อได้เลยครับจะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาได้เลยครับรถพร้อมมากๆครับแล้วก็สวยสุดๆนะครับใครที่สนใจ มาชมมาเช็คบ้านไกลนะครับรถสภาพนี้ซื้อได้เลยครับไม่ต้องเช็คให้ปวดหัวเลยครับเพราะว่าเราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยแต่ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านจะพาเพื่อนพาช่างมาเช็คอีกรอบเอาให้สบายใจก็ได้หมดครับรถสวยรถดีรถนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะแคปเปิดได้ปี สองพันสิบสาม กับรถสวยๆคัดและฝากให้นำไปใช้งานต่อได้เลยครับสวยมากครับดูล้อกับยางนะครับลงตัวมากๆครับมาชมดูก่อนได้จะวิดีโอคอลมาก็ได้นะครับ